พี่อาร์อันนี้ต้องเรียกว่า up version แล้วเป็น ambassador คนแรก
ครับ จริงๆต้องบอกว่าเดี๋ยวลองเอาอีกทีได้ไหมให้ทีไปที
โอเคอ่ะเริ่มใหม่ก็ได้ค่ะ เอา5 4 3ค่ะ
ครับก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับได้ร่วมงานกับทางการท่องเที่ยวมาเก๊านะครับมาหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดนะครับแล้วก็ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าตัวมาเก๊าเองเนี่ยเป็นเมืองที่มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะสายมูอย่างผมเนี่ยนะครับพอเราได้ไป survey แล้วก็ไปสำรวจเส้นทางต่างๆเนี่ยปรากฏว่าโอ้มาเก๊าเนี่ยเป็นเมืองที่มีเขาเรียกว่าวัดที่เป็นแบบมรดกโลก นะครับแล้วก็เป็นเทพที่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็จะรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์เทพเจ้ากวนอูนะครับซึ่งอันนี้เก่าแก่มากหลายร้อยปีนะครับหรือว่าวัดกวนอิมที่มาเก๊าเนี่ยก็ 500-600 ปีนะครับหรืออย่างวัดอาม่าเองเนี่ยยูเนสโกก็ยกให้เป็นมรดกโลกนะครับนั้นเนี่ยพอได้มาร่วมงานเนี่ยแล้วก็โดยประสบการณ์ที่ตัวเราไปไหว้เองนะครับหรือว่าคนที่เคยร่วมทริปไปไหว้พระกับเราเนี่ยนะครับเวลาเขาไปอธิษฐานขอพรแล้วเขาเหมือนมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยนะครับก็เลยยิ่งทำให้เรามั่นใจว่าในรูทในเส้นทางที่เราร่วมจอยกับทางการท่องเที่ยวมาเก๊าเนี่ยมันก็เป็นเรียกว่าเส้นทางที่สายมูเนี่ยไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนครับ
ความพิเศษของปีนี้มันจะมีอะไรบ้างไหมถ้าแบบใครที่อยากไปเที่ยวหรืออยากไปแบบสัมผัสมาเก๊าเลย
คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับมันเป็นปีแห่งความยิ่งใหญ่นะครับโดย location ของมาเก๊าเองเนี่ยถ้าคุณไปดูแผนที่เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นมังกรตัวหนึ่งนะครับและที่สำคัญคือมาเก๊าเนี่ยนะครับเขาจะมีงานเป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมนะครับคนไทยเนี่ยจะเรียกพิธีเนี่ยว่าวันไปยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นแบบทางการเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวันเปิดทรัพย์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับคนก็จะไปขอพรในเรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภนะครับดังนั้นใครที่เป็นสายมูเนี่ยอันเนี้ยห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นพิธีที่มี1ปีแค่ครั้งเดียวแล้วก็ทางวัดเขาก็จะมีเหมือนกันทำฮูทำยันที่พิเศษสำหรับเฉพาะงานนี้ก็เหมือนกับเป็นขวัญถุงนะฮะเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับหรือว่าใครที่อยากจะไปขอพรในเรื่องอื่นๆนะครับเพื่อเป็นการเริ่มต้นปีมังกรที่ดีเนี่ยก็อย่างที่บอกคือก็มีทั้งองค์เทพเจ้ากวนอูนะครับซึ่งจริงๆคนฝั่งมาเก๊าเนี่ยเขานับถือกวนอูเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับตามออฟฟิศตามร้านค้าเนี่ยนะครับอย่างบ้านเราอาจจะเห็นฮกลกซิ่วเห็นอะไรเนี่ยแต่ว่าที่นั่นเนี่ยเกือบทุกที่เราจะเห็นองค์กวนอูตั้งบูชาอยู่นะครับเพราะว่าเขาก็เชื่อว่านอกจากท่านเป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์ที่จะช่วยให้เราได้บริวารได้เพื่อนมิตรสหายที่ดีแล้วเนี่ยนะครับยังช่วยในเรื่องของการค้าขายที่ดีด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ย้ำเลยว่ากวนอูที่มาเก๊าเนี่ยเป็นหนึ่งในมรดกโลกด้วยครับ
ในฐานะ ambassador มามะมาเก๊าชวนหน่อยค่ะถ้าใครสนใจพี่
ก็ ครับก็สำหรับใครที่อยากจะลองไปขอพรนะครับสำหรับสายมูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมูนะครับเรื่องกินนะครับเรื่องเช็คอินนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องช้อปปิ้งก็ตามนะครับก็มั่นใจได้เลยครับว่าที่มาเก๊าเนี่ยตอบโจทย์ในทุกเรื่องเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องการขอพรให้ปีมังกรนี้เฮงๆปังๆแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยการเดินทางก็สะดวกมากขึ้นนะครับมีสะพานที่เปิดใหม่นะครับคุณอาจจะขึ้นเครื่องไปลงที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็นั่งรถบัสต่อไปเนี่ย 30-40 นาทีเองนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายมากขึ้นครับ
แพ็กเกจอะไรอย่างนี้ก็แบบตอนนี้ตอบรับการท่องเที่ยวเลย
โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเห็นราคาแพ็กเกจเนี่ยที่บริษัททัวร์ทั้งหลายทำเนี่ยนะครับคือบางครั้งเราไปจองโรงแรมเองเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกเท่ากับซื้อกับทัวร์เขานะครับทัวร์บางทีเขาเหมาอะไรมาเนี่ยก็มีแพ็กเกจที่ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถเดินทางได้แน่นอนนะครับแล้วก็ราคาดีนะครับและที่สำคัญคือที่พักที่มาเก๊าเนี่ยด้วยความที่เป็นโรงแรมที่สร้างใหม่ๆขึ้นเยอะนะครับห้องพักเนี่ยสวยงามอลังการสะอาดแล้วก็สะดวกสบายมากครับ
โอเคอ่ะ ขอถามเข้าเรื่องอีกนิดนึง
ได้ครับ
ช่วงนี้พี่ช้างแบบการันตีแก๊งตัวแม่ไว้หลายคนมากล่าสุดก็มีข่าวของพี่แอฟการันตีไปแล้วพี่อ้ำการันตีไปแล้วคิวต่อไปจะเป็นใครอีกไหมพี่
ครับ ครับ ไม่หรอกจริงจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าส่วนมากเนี่ยก็จะรู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็บางทีเนี่ย คือผมเนี่ยทำงานมานานเนี่ยก็แทบจะไม่เคยทายดวงดารา ถ้าสังเกตเห็นนะคือถ้าดาราไม่พูดก่อน <laughs> ว่าเราทายอะไรไป
เออ
นะครับดังนั้นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแค่ที่สนิทกันเท่านั้นเองนะครับที่คุ้นเคยหรือว่าบางทีเวลาเขาอยากจะมาปรึกษาเราก็ไม่อยากรู้ด้วยเพราะว่า มันต้องเก็บความลับไง
<laughs>
ใครจะมีแฟนจะคบคนนี้ดีไหมอะไรเงี้ยบางทีจะมาถามว่าอาจารย์คบกับคนนี้ดีไหมเนี่ย
อ่า อ่า
อย่ามาบอกเพราะว่าถ้าบอกปุ๊บอะ
อย่าหลุด
เดี๋ยวเราต้องมานั่งเก็บความลับอีกแล้วมันต้องอยู่กับเราคนเดียวด้วยหรอกไหม
จะมีความลำบากใจ
คือให้เป็นเรื่องนี้มันออกสื่อก่อนแล้วเราค่อยไปรู้พร้อมๆกันดีกว่า
แสดงว่าพี่ พี่หมอช้างเนี่ยคือแบบกุมความลับของแก๊งตัวแม่ไว้เยอะ
หลายคนเลย
<laughs>
พูดมานี่เป็นเรื่องเลยทัวร์ลงแน่นอน <laughs> แต่ว่าคือจริงๆต้องบอกว่าด้วยอาชีพหมอดูนะมันก็จะมีจรรยาบรรณนะว่าอะไรที่แบบเจ้าตัวเขายังไม่พูดหรือเขาไม่เปิดเผยเนี่ยเราก็คงต้องเก็บไว้เป็นความลับนะครับคือเราจะไม่เอาแบบ อินไซต์ออกไปทายอะไรเงี้ยคือไม่เอาบางอันเราเห็นข่าวเราก็ยังขำๆนะเพราะว่าบางทีเรารู้ ว่ามันไม่จริงหรืออะไรแบบนี้ครับ
อย่างพี่อัพเองเขาบอกว่าใช่เหรอพี่ช้างดูให้อย่างนี้จริงๆเหรอตอนที่พี่อัพให้สัมภาษณ์เลยอย่างเงี้ยเขาก็ยังแอบตกใจว่าเฮ้ยมันใช่จริงหรือเปล่าเลยอะ
อ๋อ ไม่จริงๆอย่างอ้ำเนี่ยเป็นดาราที่มีชื่อเสียง ผมว่าคงไม่ได้มีหมอคนเดียวที่ทักเขาหรอก ถูกไหม มันมีอีก7หมอที่แบบอยากจะอยู่ในข่าวนี้ก็ไปทักเขาซึ่งบางทีเจ้าตัวก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ก็มีนะครับก็จริงๆก็ ไม่ถ้าจะทักทายอะไรเขาก็ส่วนมากก็โทรไป
อ่า
นะครับโทรไปหรือไลน์ไปนะคงไม่มาทักกันออก ออกสื่อเท่าไหร่นะครับ
เออพออย่างนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนก็แบบว่าอ้าวทักความรักเก่งอย่างนี้จับจ้องไว้ยังไงบ้างวงการบันเทิงความรักในปีมังกรพี่
คือจะบอกว่าปีมังกรเนี่ย มันปีแห่งการมีลูก เพราะว่าทุกคนน่ะ มีความเชื่อเรื่องนี้คือไม่ได้ผมแนะนำให้มีนะเดี๋ยวจะไปลงว่าหมอช้างให้เบ่งให้ออกในปีมังกรอะไรเงี้ยคือไม่ได้แนะนำให้มีแต่พูดถึงว่าหลายคนเขามีความเชื่ออยู่แล้วว่าอยากจะมีลูกในปีมังกรซึ่งปีมังกรมันก็จะจบที่ประมาณ3
ให้รีบให้รีบ
กุมภาพันธ์ของปีหน้า นะครับผมเชื่อว่าสำหรับวงการบันเทิงที่บางคนที่พร้อมนะครับหรือบางคนไม่พร้อมนะครับก็
ก็ให้รีบทำ
นะครับ ก็แสดงความยินดีด้วย ก็แสดงความยินดีด้วยผมเชื่อว่าไอ้ข่าวดีในเรื่องการมีครอบครัวการมีลูกมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคุณจะพร้อมไม่พร้อมก็มีก็ดูแลเขาได้ดีกันแล้วกันก็ถือว่าเป็นปีที่น่าจะมีข่าวหรือว่ามีความคึกคักในเรื่องนี้ที่มากยิ่งขึ้นไอ้เรื่องรักๆเลิกๆอะไรผมว่าเราทำงานมา20 ปีอ่ะ มันมีทุกปีอยู่แล้วเลิกสายฟ้าแลบ
มีทุกวันดีกว่าพี่
หรืออะไรก็ตามเนี่ยผมว่าไม่ต้องไปทายมันหรอกพวกนั้นมันมีทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมว่าในเชิงปีนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะวางแผนที่จะแบบอยากจะขยับขยายครอบครัวก็มีมาปรึกษาหลายคน
<laughs> อ่า
ก็ยังยึดจรรยาบรรณเดิมคือ
กลุ่มความลับ
เป็นความลับไปรอดูเซอร์ไพรส์เดี๋ยวข่าวออกแล้วค่อยมาสัมภาษณ์ใหม่
เออสุดท้ายแล้วพี่อยากฝากเตือนอะไรไหมสำหรับวงการบันเทิงเพราะมันร้อนมาตั้งแต่ทิ้งท้ายปลายปีจนถึงต้นปีเลย
มันยังร้อนอยู่นะ มันยังไม่จบนะครับเพราะว่า ในดวงดาวเนี่ยดวงเมืองทั้งหมดซึ่งรวมวงการบันเทิงก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับมันจะเริ่มเขาเรียกว่าไงเริ่มนิ่งเริ่มมีข่าวดีมากขึ้นเนี่ยคือต้องหลังเมษาไป
อ๋อ
และช่วงรอยต่อแบบเนี้ยช่วงเปลี่ยนปีอ่ะก็คือจากเถาะเข้าสู่มะโรงหรือว่ามังกรเนี่ยนะครับอะไรที่เป็นช่วงรอยต่อเนี่ยมันจะมีความวุ่นวายแล้วตอนนี้มันไม่ใช่รอยต่อปีอย่างเดียวด้วยมันเป็นรอยต่อยุค ของฮวงจุ้ยก็คือเราเปลี่ยนจากเถาะมาเป็นมะโรงด้วยแล้วเรากำลังเปลี่ยนจากยุค8มาเป็นยุค9ซึ่ง20 ปีก็มาครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยซีซั่นเนี่ยครับก็คือกุมภามีนานะครับคือถ้าในเชิงภาพใหญ่เนี่ย เอาเป็นว่าข่าวที่มันไม่ใช่ข่าวปกติก็แล้วกัน คือสมมติรักๆเลิกๆด่ากันอะไรมันคงมีเกิดขึ้นทุกวันเนี่ยแต่ถ้าต้องบอกว่าข่าวที่มัน ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับซึ่งก็ทายไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เคยเกิดบ่อยๆเนี่ย
อ่า
มันก็จะเกิดขึ้นมหากาพย์ดราม่าหรืออะไรทั้งหลายเนี่ย ก็เตรียมให้พร้อมนะครับโดยเฉพาะเข้ากุมภาไปแล้วมันก็จะค่อนข้างแรงเป็นพิเศษแต่พอเลยจากเมษาไปปุ๊บเนี่ยความนิ่งของดวงดาวมันมากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าวงการบันเทิงก็จะเริ่มมีเรื่องข่าวดีหรือว่าในเชิงของแบบ อะไรที่มันสร้างชื่อเสียงนะให้กับวงการบันเทิงได้มากขึ้นครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ต
ขอบคุณครับ